สวัสดีครับ ผมเกรท สพลครับ ผมมี challenge จับฉลากขึ้นมานะฮะ ในนี้นั่นเองว่าต้องเล่นเป็นอะไร อันแรกบอกให้ไปอ่านหนังสือ 5 4 3 2 ไปอ่านหนังสือได้แล้ว พรุ่งนี้จะสอบอยู่แล้วเนี่ยมันแต่เล่น Twitter อยู่นั่นแหละ ไปอ่านอย่างเงี้ยเหรอครับ ทดลองก่อนแล้วกันนะครับ อันต่อไป ดูเวลาแฟนพูดไม่รู้เรื่อง เธอพูดอะไรของเธอเนี่ยฉันไม่เข้าใจ เอาใหม่ดิพูดอีกทีนึง ขออีกรอบขออีกรอบดีๆไหนเข้ามาใกล้ๆสิ ไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดแล้ว ตอนนี้เหลือ2อันนั่นเองนะครับไหนลองอ้อนแฟนอยากได้ของ เธอเขา อยากได้อันเนี้ยซื้อให้เขาหน่อยสิได้ไหมอ่ะ ก็ เพิ่งซื้อไปแต่ว่าอยากได้อีกอะได้ไหมครับซื้อให้หน่อยได้ไหมครับ นะครับเดี๋ยวจะไม่ซื้อแล้ว นะ ซื้อให้หน่อยได้ไหม ครับ อ่ะสุดท้าย ผมให้พี่จับดีกว่าพี่ตากล้องจับให้ผมหน่อย ไหนวันนี้มาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับง้อแฟนขี้งอน เธอ เลิกงอนได้แล้วเรื่องแค่นี้เอง ก็บอกแล้วไงว่าจะไม่ทำแล้ว นะ เดี๋ยวพาไปกินขนมเอาไหม ยังไม่หายอีกเหรอมากอดไหมครับ นะหายได้แล้วจะงอนอะไรขนาดนั้นล่ะ นะครับ ไม่งอนแล้วแล้วก็แค่นี้นะครับ เอาจับอีกชวนแฟนไปเดท เธอ ไปไหว้พระกันไหม <laughs> ผมคิดไม่ออกผมชวนใครไปผมชวนเข้าวัดอย่างเดียวเลยไปเข้าวัดกันดีกว่านะครับไปถวายสังฆทานไปปล่อยปลากันนะแต่ไม่ปล่อยปลาดุกนะเดี๋ยวมันทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับผม <laughs> อะไรครับสุดท้ายแล้วนะครับก็ฝากเกรทในนิตยสาร Mint Magazine ด้วยนะครับในคอลัมน์ Mint Must นะครับว่าจะเซ็กซี่หรือจะมีอะไรมาอยู่ในบทสัมภาษณ์นะครับก็ติดตามมาให้ดีเลยนะครับก็ฝากด้วยนะครับ